สวัสดีค่ะ วันนี้จะบันทึกรายการค้าระบบซื้อนะคะ PO Purchase Order นะคะ ซื้อเชื่อสินค้าโดยไม่เคยทำ Purchase Order มาก่อนนะคะ รายการวันที่ 9 มกราคม ซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัทโซนี่ไทยแลนด์จำกัด ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่ 21611 สั่งซื้อเลนส์กล้องจำนวน 8 ตัว ตัวละ 7,500 บาทนะคะค่ะ กลับมาที่เมนูหลักนะคะ เข้าไปที่ระบบซื้อค่ะ คลิกปุ่ม Workflow ด้านบนนะคะ คลิกที่ Invoice สินค้านะคะ ในที่นี้เป็นการซื้อเชื่อนะคะ กดคลิก 1.2 ค่ะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ เข้ามาแล้วจะมี1รายการนะคะ ที่เราบันทึกไว้วันที่ 24 เดือน 12 58 นะคะ อันนี้คือรายการวันที่ 9 นะคะ เราจะกด F3 เพิ่มใหม่นะคะ เลขที่เราจะว่างไว้นะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิง เราจะนำเลขที่อ้างอิงจากบริษัท Sony Thailand นะคะ มาใส่ คือเลขที่ 21611 นะคะ วันที่คือวันที่ 9 นะคะ 090159 นะคะ กดโอเคค่ะ และผู้ขายรหัสนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ คือบริษัท Sony Thailand จำกัดนะคะ คลิกปุ่ม Enter ค่ะ ยอดหนี้ในขณะนี้เรายังไม่ได้ทำการขายนะคะ คือยังไม่ได้ทำการซื้อนะคะ จะมี0 บาท คลิกปุ่มโอเคค่ะ ใช้รหัสของผู้จำหน่ายในการรายงานภาษีตอบ Yes ค่ะ ส่วนเอกสาร PO เราไม่ต้องค้นนะคะ ลงมาที่ช่องรายการสินค้านะคะ ช่อง T ใส่1ค่ะ คือสินค้าสำเร็จรูปนะคะ รหัสนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะทำการซื้อเลนส์กล้องนะคะ กดเลือกเลนส์กล้องค่ะ Enter ค่ะ เลนส์กล้องเราซื้อจำนวน 8 ตัวนะคะ ใส่ 8 ตรงช่องจำนวนค่ะ กด Enter ค่ะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ รายละเอียดที่เราบันทึกครบแล้วนะคะ ตรวจสอบรายการด้านล่างค่ะ จำนวนสินค้า 8 นะคะ มูลค่าสินค้า 60,000 บาท แวต 4,200 บาท ยอดสุทธิ 64,200 บาทนะคะ เมื่อถูกต้องแล้วกด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ที่ voucher เลขที่ PD 59010001 วันที่ 090159 นะคะ โดยการเดบิตซื้อเชื่อ 60,000 บาท เดบิตภาษีซื้อ 42,000 ขอโทษค่ะ 4,200 บาท และก็เครดิตเจ้าหนี้การค้า 64,200 บาทค่ะ กด F10 บันทึกนะคะ พิมพ์หรือไม่นะคะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ กดคลิก No ค่ะ Escape ออกค่ะ มาข้างหน้านะคะ ก็จะเห็นเป็นตัว I ช่อง P นะคะ คือลงบัญชีรายวันแล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ Cancel ออกค่ะ เป็นการบันทึกรายการวันที่ 9 เรียบร้อยแล้วนะคะ